พา FC และเพื่อนๆมาดูกางเกงตัวนี้นะคะ เขาจะให้ยก ชายขึ้น1นิ้วเนาะ1นิ้ว ทีนี้มันมีชิ้นป้ายด้วย มันมีชิ้นป้ายแบบนี้ เราก็จะต้อง พับเย็บชิ้นป้ายขึ้นมาก่อนนะ แล้วค่อย เย็บชายขึ้นมา ทีนี้ก็จะมีวิธีเย็บชายขึ้นมาของพี่นา มันจะมีซับในเย็บกลับแบบนี้เนาะ เนี่ย ในเย็บกลับชายแบบนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลย จ้า เมื่อเรารู้วิธีแล้วว่าเราจะแก้แบบไหนเนาะ เราก็มาเลาะออกทุกตะเข็บเลย พับเย็บก่อนให้เรียบร้อยแล้วเราก็ เปิดตอนนี้เขาจะแบบเย็บกลับ เป็นกางเกงนะ ต่างคนต่างขาก่อนแล้วก็มาเข้าเป้าตรงนี้ เราก็ล้วงออกมา แนะนำเพื่อนๆและแอป FC นะคะว่าผ้าแบบเนี้ยทำไมจำเป็นอย่าซื้อมาใส่นะ เนื้อผ้ามันลุ่ยเนี่ย ยิ่งเลาะยิ่งลุ่ย แล้วงานตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่แบบว่า ผิดพลาดแบบมโหฬารมากอะ่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนท้ายนะคะ อันนี้ทำตัวนี้ก่อน พอเรากลับออกมาแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะโค้งแบบนี้เนาะ นี่ก็เป็นซับในแบบนี้เนาะ เขาจะให้เรายกขึ้นครึ่ง1นิ้ว เราไม่ต้องตัดไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เทคนิคของพี่นาเนาะ อันนี้เป็นวิธีการใหม่เพิ่งคิดออก ลองทำ2ตัวแล้วมันโอเคก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆนะคะ เราก็จับนะคะ จับเนี่ย ซับในกับผ้าซับในให้ตึงแบบนี้ แล้วเราเย็บ ตรงไปที่รอยพับเลยนะคะ ที่เขาพับมา เย็บไปพร้อมกันเลยซับในกับ ตัวนอกไม่ต้อง ตัดออก
แบกน้ำมาเป็นแพ็คเลยพี่ เลือกเก่ง
เราก็เย็บไป ผ้าแบบนี้มันเป็นเนื้อมันแยกนะคะ รีดกาวก็ไม่ได้เนี่ย กาวไม่ติดนะคะ จะบอก FC เลยนะคะ จะบอกเพื่อนๆเลยว่าอย่าซื้อมาตัดเด็ดขาด เพราะว่า ช่างเขาไม่สามารถที่จะทำให้มันสวยได้ใส่ซักครั้งเดียวเนื้อกับผ้าก็แยกหมดแล้วเนี่ย พอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็ตัดออกนิดนึง ตัดออกให้เหลือตะเข็บพอดีพอประมาณ หลังจากที่เราเจียนเสร็จแล้วนะคะ เรายกขึ้นมาตรงตะเข็บด้านข้างนี้นะคะ ยกมาเลยเนี่ยพับขึ้นมาจากเส้นที่เราเย็บเนี่ยขึ้นมา1นิ้วนะคะ ปุ๊บ แล้วเราก็ย้ำไว้เฉพาะตะเข็บตรงนี้ ย้ำเพื่อไม่ให้มันหล่นลงนะแล้วเดี๋ยวเรากลับออกมาดู เนี่ยแล้วเราก็กลับออกมาดูนะคะเนี่ยเราก็จะยกขึ้นมาแล้วเนี่ย1 นิ้วที่ลูกค้าต้องการนะไอ้ส่วนที่เป็นชิ้นป้ายเขาก็จะชนพอดีแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำไปรีดก่อนก็ได้นะหรือเราจะเย็บ เข้าตะเข็บใต้ขาเลยก็ได้นะคะ เนี่ย คราวนี้เราจะย้ำไว้ก่อนเนาะซับในเนี่ยเราก็จับตะเข็บเป้าเนี่ยให้ตรงกันแบบนี้นะคะส่วนซับในที่หย่อนลงมาเราก็จับไว้แบบนี้เราก็ย้ำนะคะ ย้ำเพื่อให้เรารู้ว่าเราต้องการพับ ชายแล้วก็ซับในเนี่ยถ่วงขึ้นเท่าไหร่ เราพับขึ้นมา1 นิ้วแบบนี้ใช่ไหมซับในที่เหลือเนี่ยเราก็ดึงมาแบบนี้เลยนะคะ ตะเข็บหน้าก็เหมือนกันนะเนี่ย จับมาแบบนี้นะคะ อันนี้ตะเข็บหลังไม่ใช่ตะเข็บหน้านะคะก็เย็บมาแบบนี้ เวลาเราเลาะมันก็แตกแตนเนาะตะเข็บมันก็เก็บย้ำเก็บอะไรให้ลูกค้าไปนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามแล้วอย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ พี่นามีคลิปใหม่ๆลงอยู่เรื่อยๆนะคะพอเสร็จแล้วนะคะเนี่ยอันนี้เป็นขานะคะขาข้างหนึ่งเราก็จับตลบมาแบบนี้นะคะเพื่อที่เราจะเข้าเป้าให้ขานี้เป็นวงกลมแบบนี้นะ อันนี้เขาเย็บมาแบบนี้นะพี่นาไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะตรงตะเข็บเปลี่ยนแปลงแค่วิธีตัดชาย เราก็เย็บเลย จับเป้าให้ตรงกันเย็บมา เนี่ยขาก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้แล้ว เสร็จแล้วไปรีดมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมคะเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยนะเนี่ย ซับในมันไม่แลบนะ ถามว่ามันแลบไหมมันไม่แลบนะ เพราะว่าเรา เย็บตามเดิมเขา เราไม่ได้ไป ให้ตัวนอกยาวกว่าหรือสั้นกว่ามันก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเสร็จแล้วแค่นี้เองนะคะ แค่นี้เอง การที่เราจะยก ความยาวขึ้น1นิ้วแบบนี้นะคะ ส่วนเมื่อกี้ที่จะเล่าให้ฟังก็คืออาการของตัวนี้นะคะ เขาใส่ชิ้นนี้มาสลับนะ จริงๆด้านใหญ่เนี่ยมันจะต้องอยู่ด้านชิ้นหน้าทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ แต่ ข้างหนึ่งเนี่ย ชิ้นด้านเล็กเนี่ยมาอยู่ด้านหน้า ด้านเล็กเนี่ยมาอยู่ด้านหน้า ทีนี้เขาก็เอามาให้เราซ่อมนะคะ ให้มาซ่อมเพื่อที่เลาะลูกไม้ออกเพื่อทำให้ข้างหน้าเหมือนกัน แล้วส่วนชิ้นหน้า ที่เป็นเกาะอก ส่วนชิ้นหน้าที่เป็นเกาะอกเนี่ย ข้างเนี่ยมันก็จะใหญ่ยาวออกไปนะ แล้วส่วนข้างเนี่ยจะเป็นอกพอดี เราก็จะต้องจับกึ่งกลางเนี่ย นะ เอามาให้เท่ากันแบบเนี้ย ผ้าเหลือเท่าไหร่ก็ตัดทิ้งไป ตัดออกเยอะอยู่ ตัดออกเยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ย อันนี้คือขอบเกาะอกตัดออก เพื่อนๆดูนะว่างานเนี่ยมันมีวิธีที่ยุ่งยากขนาดไหนที่เราจะต้องแก้นะคะ บางทีมันทำคลิปไม่ได้ ก็มีแค่นี้แหละจ้าคลิปนี้ เพื่อนๆเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ทักถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ไปแล้วจ้า